แก่เหล่าเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้เชิญมาในครั้งนี้ ในวันนี้เป็นวันดีเวลาดี ที่ทางช่องวัน 31 ร่วมกับบริษัทเชน 2561 จำกัด ได้ร่วมกันจัดพิธีบวงสรวงเทวตาพลีเปิดกล้องละครเรื่องดงดอกไม้นำแสดงโดยพุทธพุทธิชัย ทิมพิมประภา พิงกี้สาวิกา นิวทิติภูมิเว้นปุญญาพร ดิวลักนารา กิฟสิรินาถตุ๊กยานีหญิงนิรุตไก่สุปราณีณฉัตรวานิซ่า บอสโตนนท์ออนออนอนงแอลอัมพาอ้นสราวุธต่อเรืองฤทธิ์สายลับเหมวิทย์ออมสินณัฐรัตน์ฝั่งทัศธรกำกับการแสดงโดยคทาเทพไทยวานิชพร้อมทั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง ได้ร่วมกันบวงสรวงเทวตาพลี
ตรงกลางนิดนึงเป็นยังไงบ้างกับบทนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมที่เราจะต้องเป็น
ไกลตัวมากเลยอ่ะ
เรื่องนี้เป็นผู้ชายที่ชื่นชอบดอกไม้ครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่รู้จักคำว่าพอทั้งเรื่องของอำนาจเรื่องของผู้หญิง โดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับตัวละครที่ผมได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เรื่องนี้ถามว่าเล่นยากไหม ไม่เหมือนเลยครับพี่ชอตนี่เรื่องนี้แบบทำการบ้านกับโอ้โห เยอะมากเลยครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้าง contrast กับตัวจริงครับพี่ชอต
โอ้
แต่เรื่องนี้ก็ถือว่าได้ challenge ตัวเองเหมือนกันครับ เพราะว่าจะแตกต่างกับ character ทุกเรื่องที่ตัวเองได้เล่นมานะครับ เรื่องอื่นๆก็จะเป็นท่านประธาน
ผู้ชายดี
ใจดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้นี่คือโหอยากให้ทุกคนได้ติดตามครับ ก็ถ้ามีแฮชแท็กก็ ด่ากันเบาๆก็ได้
เล่นเป็นผู้ชายไม่ดีมันจะยากมาก
ครับ ยากไหมมันยากไหมครับพี่โอ ไม่ยากใช่ไหม พี่โอวัน
Confirm
จำได้ว่าวันเปิดกล้องเนี่ยพี่โอพูดประโยคนึงว่า
เล่นเป็นตัวเองอะครับ
เล่นเป็นตัวเองครับ จบครับผม
แล้วจริงๆมันเป็นอย่างนั้นไหม
ไม่เป็นอย่างนั้นครับ คือความเป็นตัวละครของพงษ์ดนัยในดงดอกไม้
เป็นอย่างนั้นในยุคสมัยหนึ่ง
ใช่
วันนี้แบบ
ครับผม
เสือเสือเสือ
เอาไปถึงชีวิตจริงผมไปแล้วครับ
อ่ะพูดมีอะไรจะปฏิเสธไหม
เค ยเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่เรารู้สึกว่าเราเห็นผู้หญิงเหมือนดอกไม้ดอกหนึ่งที่สวยแล้วเราก็รู้สึกว่าดอกไม้ที่สวยเมื่ออยู่กับเราแล้วเนี่ยเราได้มันมาครอบครองแล้วคำว่าการมีค่าในตอนนั้นเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แต่พอผ่านเวลาไปเราก็รู้สึกว่าเราได้ตกตะกอนอะไรบางอย่างหมายถึงในชีวิตจริงอะนะครับว่าถ้าเราเจอดอกไม้ที่ดีที่เพียบพร้อมทุกอย่างแล้วเราก็ควรที่จะพอแต่ว่าในละครมันไม่ได้เป็นแบบนั้น อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นว่าคำว่าพอพงษ์ดนัยไม่เคยรู้จักชีวิตมันก็เลยเหมือนแบบ เจออะไรไม่รู้เยอะแยะมากเลยในเรื่องแล้วจุดจบมันจะเป็นยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามสำหรับผู้ชายแบบเนี้ยครับผม
แล้วพอเราเล่นแล้วเราให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่กล้าให้เลยครับ พี่หมอ
เดี๋ยวไว้ถามดอกไม้
ให้
เอาไว้ให้ดูดีกว่าครับ
แล้วกัน
เป็นพี่น้องกันในเรื่องครับ แต่ว่าก็คนละแม่แต่ว่าพ่อเดียวกัน
ก็คือนิวเล่นเป็นคนดี
ใช่เป็นคนดี
ไม่คือนิสัยเรา
เป็นคนดีใช่ไหม
ไม่บอกไม่ได้ครับแล้วก็ไปดูกันเองดีกว่าหมายถึงว่าไปตัดสินกันเองว่านิสัยเราจะตรงข้ามกันครับผมก็คืออย่างผมจะเป็นทนายครับในเรื่องก็จะเป็นคนที่ แน่วแน่มุ่งมั่นมากแล้วก็จะแบบไม่ชอบเลยเรื่องที่แบบเขาแบบทำอะไรผิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติละครพี่ไม่ค่อยมีคนดีอะค่ะ
<laughs> อุ้ยบอกอย่างนั้นเลยนะครับ
เบนซ์หรือเปล่าเบนซ์อาจจะเป็นคนดีดูจากสีชุด
ก็
อะไรจริงๆคือมันต่างกันมากมาพี่น้องอ่ะ
คือคนละขั้วกันเลยครับแต่ด้านนี้เขาอะไรที่เขาทำปุ๊บเราจะไม่ชอบเลยครับยิ่งแบบเหมือนเราเป็นแม่เราเป็นแบบเหมือนเมียน้อยอะครับเรายิ่งจะรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้ผู้หญิงคนไหนเนี่ยไปเป็นแบบไปเป็นเมียน้อยคนอื่นอะไรเงี้ยครับก็พยายามจะเตือนเข้าไปเตือนทุกคนจนแบบมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เรารู้สึกดีด้วยแล้วเขาพยายามจะแบบเข้าไปหาพี่พุทธเราก็จะแบบ เอ้ยไปเข้าไปหาพงษ์ดนัย
เรา มีดอกไม้อะไรกับเขาด้วยไหม
เราก็มีดอกไม้ครับก็คือเหมือนแบบว่าดอกไม้ดอกนี้คือเรารู้สึกว่าเราชอบเขาแล้วดอกไม้ดอกนี้กำลังจะแบบถูกเขาเด็ดไปเราก็จะพยายามแบบห้ามปรามไม่ให้เขาไปแบบเหมือนว่าด้วยความหวังดีแต่ก็แบบสุดท้ายแล้วก็แล้วแต่เขาครับ
พอนิวได้ร่วมงานพี่พุทธนิวคิดว่าพี่พุทธก็เป็นเหมือนในตัวละครนะ
จริงๆเฮียไม่เหมือนครับ คือเฮียก็เป็นแบบคือเหมือนเฮียรู้มากกว่าครับว่าจริง ๆ แล้วแบบนิสัยผู้ชายเป็นยังไงอะไรไง แล้วก็เขาสามารถทำออกมาได้ดีครับผม
ถ้าพุทธไม่อยู่ตรงนี้อะ
ฮะ
พี่ไม่อยู่
ก็เป็นพี่พูดอย่างนี้ยครับดีแล้วครับ เดี๋ยวไปตัดสินกันเองครับในละครดีกว่า
เดือนที่เรามีกำหนดคลอด น่าจะช่วงปลายปลายเดือนครับ ถ้าไม่มีอะไรแบบฉุกเฉินเกิดขึ้นมาครับ นี่ก็ มี เตรียมจัดกระเป๋าไว้เผื่อแบบฉุกเฉินปุ๊บเราก็จะได้ พุ่งตัวออกไปได้เลยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เดือนนี้ก็จะพยายามแบบไม่รับงานที่เป็นไปต่างจังหวัดไกลๆหรือว่าต้องค้างคืน เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ากลัวว่าเดี๋ยวแบบเผื่อมีอะไรฉุกละหุกปุ๊บเราจะได้แบบพาเขาไปที่โรงพยาบาลได้ทันเวลา
ปั๊บ กระเป๋าเยอะไหมคะของที่เตรียมไปคุณแม่มือใหม่เนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะใช่ก็ถามแบบ คนที่เขามีลูกมาก่อนอะไรเงี้ยว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ก็เสื้อผ้าลูกอะไรเงี้ยเสื้อผ้าตัวเองอะไรเงี้ยครับที่จะต้องไปอยู่
จริงๆกำหนดการคือพี่พุฒเอาตามฤกษ์ที่เราดูมาหรือว่ายังไงเพราะเราเป็นคนเชื่อ เรื่องฤกษ์
จริง ๆ ก็ดูไว้มีประมาณ 3 วัน 4 วันก็คือ ก็ถามพระอาจารย์หลาย ๆ ท่านอะไรเงี้ยท่านก็จะให้ฤกษ์มาประมาณ 4 วันอะไรเงี้ยครับก็สุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ที่ตัวลูกด้วยว่าเขาจะมาวันไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีฤกษ์แบบกระจายกระจายไว้ในช่วงปลายเดือนครับ
เผื่อไว้
เผื่อไว้แบบ week นี้ week นี้ week นี้
ถูกต้อง
อันนี้คุณจุ๋ยจะคลอดเองหรือว่าจะผ่าคลอด
ราย week นะคะ
ผ่าคลอดครับ
เออ
ครับ
สี่เรื่องนี่สี่เวลาด้วยไหมคะเวลาต่างกัน
เวลาเหมือนกันใกล้ๆกันในแบบที่เขาให้มาอะไรเงี้ยแต่ว่าวันก็จะอาจจะแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปครับ คุณจุ๋ยตื่นเต้นไหมคุณจุ๋ยก็ตื่นเต้นครับ คือตอนนี้คุณแม่เขาก็เริ่ม อุ้ยอ้ายมากๆแล้ว แล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเดินเยอะอ่าฮะช่วงนี้ก็จะมาเจอคุณหมอแทบทุก week เลยอะไรเงี้ยครับครับ
ดูบำรุงกันหนักมากเลยนะคะ
คุณจุ๋ยก็ จะหิวทุกๆ2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยหิวหิวหิวบ่อยหน่อยเวลาเราอยู่ด้วยกันก็จะแบบเราเพิ่งกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยเราแล้วเขาบอกผ่านไป2 ชั่วโมงเฮ้ยหิวอีกแล้วเหรอเนี่ยเรายังไม่ย่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคุณแม่เขาจะแบบเหมือนต้องกิน สองเท่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อน้องที่อยู่ในท้องด้วย
ช่วงกลางคืนมันจะมีอาการแบบบางคนแบบว่าช่วงนอนเนี่ยเขาจะมีอาการเขาเรียกว่าหน่วงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างพี่จุ๋ยพอใกล้มันมีอาการหน่วงบ้างไหม
ครับ ของจุ๋ยก็คือเขาจะนอนราบไม่ได้แล้วนอนตะแคงไม่ได้ก็คือจะต้องนั่งนอนมาเป็นเดือนแล้วครับ ก็สงสารอยู่ครับ คือเขาไม่สามารถนอนลงไปได้ เพราะว่ามันเหมือนแบบมีกรดไหลย้อนที่แบบดันขึ้นมานอนตะแคงก็เหมือนเจ็บซี่โครงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยต้องเป็นนั่งนอนอย่างนี้ทุกวันแรกๆเขา ที่เขาต้องเปลี่ยนมานั่งนอนเขาก็นอนไม่หลับเราก็สงสารเพราะว่าโห2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแบบพอผ่านเวลาไปสักอาทิตย์หนึ่งร่างกายก็เริ่มปรับตัวได้ก็เริ่มนอนได้ดีขึ้นครับ
เรานอนท่าเดียวกับคุณภรรยาเลยไหมคะ
เราไม่ได้นอนท่าเดียวกัน เรานอนท่าปกตินี่แหละ แต่ทุกครั้งที่เหลือบตาไปมอง เราก็จะบอกเขาว่าเธอเหมือนคนไม่ตั้งใจนอนเลยอะ
แต่เราก็นอนเฝ้าข้างๆตลอดอ่า
ก็อยู่ข้างๆตลอดเออ
มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ไหมครับพี่พุฒ
ไม่มีเลยครับช่วงนี้คุณแม่เขาก็อารมณ์ดีเฮฮาสนุกสนานครับ
ห้องที่บ้านเตรียมไว้เรียบร้อย
จริงๆ
เรียบร้อยครับ มีครบทุกอย่างแล้วครับครับผม
แล้วณวันนี้คือสัญชาตญาณความเป็นพ่อเป็นแม่มันเริ่มมี
มีครับก็คือเราก็รู้สึกว่าเราคิดถึงอนาคตที่มันกำลังจะมีแบบหนึ่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอะไรที่เราคิดถึงแต่ตัวเองคิดถึง กันและกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบคิดถึงลูกที่จะเกิดมาว่าเอ๊ะเราจะเลี้ยงเขายังไงแล้วเขาจะเรียนที่ไหน มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันก็เหมือนแบบเราก็คิดถึงอนาคตของลูกมากกว่า
ทุกวันนี้สายตาแบบดูเปล่งประกายมากเลยนะจากเมื่อก่อน
ก็มันเป็นสิ่งที่พุฒกับจุ๋ยตั้งใจมากๆครับที่เราอยากจะมีลูกกันที่เราตัดสินใจแต่งงานกันเพราะว่าเราอยากจะมีลูกเลยอะไรเงี้ยครับแล้วอย่างที่ทราบกันว่าพอร่างกายของเราสองคนไม่พร้อมอะไรเงี้ยครับมันก็ใช้เวลาในการต่อสู้ในการที่จะมีลูกเกือบจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ยเราแบบเกือบตัดใจกันไปแล้วแล้วสุดท้ายเรา ก็มีได้จนใกล้จะคลอดแล้วมันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่เรารู้สึกดีเหมือนเป็นของขวัญที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตมากๆเลยครับ
ไปยืนค่ะ
จริงๆไข่ยังมีเหลือไหมครับพี่พุฒ
จริงๆคือมีน้อยมากเลยครับมีน้อยมากสุดๆฮะ
แต่ก็จะไม่หรือว่าแผนจะมีอีกไหมคะ
หรือว่าถ้ามันใช้ได้จะมีอีกคนหนึ่งหรือว่ายังไง
จริงๆก็ใจอยากจะมีอีกสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ต้องดูร่างกายคุณจุ๋ยด้วยว่าหลังจากที่คลอดน้องแล้วอะร่างกายเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก็ต้องมีไปปรึกษาหมออีกทีหนึ่งด้วยครับใช่ครับ
มีเข้าไปยืนดูห้องลูกที่เตรียมเอาไว้แล้วแบบคิดไหมคะว่าแบบเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วเบบีจะมายืนไปเลี้ยงในห้องนี้แล้ว
วันนี้ก็จะมาถึง
อ่าฮะ
มีคือแบบมีไป moment นั้นยัง
moment นั้นไหมครับ
มองทุกวันเลยพี่คือมีเตียงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับวางไว้แล้วก็โอเคเดี๋ยวจะมีแบบตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย มาอยู่ในห้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะนอนยังไงดีเราจะให้เขานอนคนเดียวเหรอหรือยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จินตนาการทุกวันแล้วก็เล่านิทานให้ลูกฟังแทบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคุณจุ๋ยก็เปิดเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับไปนะครับ
หลังคลอดนี่เราจะหยุดสักกี่เดือนคะหรือว่าแบบก็ยังทำงานปกติ
จะดูแล
ก็ละครที่ถ่ายก็กำลังจะปิดกล้องพอดีอะไรเงี้ยก็จะ plan ไว้ว่าจะเลี้ยงลูกเองสัก2-3 เดือนก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะกลับมารับละครช่วงสักประมาณมีนาอะไรประมาณเนี้ยครับครับผม
อย่างชื่อนี่ก็คือใช้ PJ เลยไหมหรือว่ามีชื่อ
พีเจเลยครับใช่ครับ
อืมชื่อน้อง
ตามที่คิดไว้
เพราะว่า
พีเจ
ตั้งแต่แรกใช่ไหม
คือตอนแรกไม่ได้คิดตอนแรกก็คือเรียกกันเล่นๆไปก่อนน้องพีเจน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราทำคลิปลง YouTube พอเราโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนทุกคนก็ติดไปแล้วว่าเป็นน้องพีเจก็เลยชื่อเล่นแล้วก็เลยกะว่าจะเป็นน้องพีเจนี่แหละ
อ๋อชื่อจริง
ชื่อจริงยังไม่ได้เลยครับ แต่ก็คือมีเลือกมี list ไว้บ้างครับแต่ว่าก็จะเป็นคุณแม่เขาเป็นคนเลือกครับ
อันนี้คุณพุทธจะเข้าห้อง คลอดด้วยไหม
ผมไม่รู้ว่าเขาให้เข้าไหมอ่ะหรือว่า
สถานการณ์โควิด
หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
แต่จริงๆเราไม่ได้มีความกลัวตรงนั้นกับเลือดไม่กลัวอะไร
จริงๆก็อยากถ้าเกิดเขาให้เข้าไปได้เราก็จะอยากเข้าไปให้กำลังใจเขาเพราะว่าเขา ก็ทำเพื่อลูกทำเพื่อเรามาเยอะมากๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาให้เข้าไปได้เราก็อยากจะเข้าไปให้กำลังใจเขาครับ
อย่างเหมือนช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เหมือนแบบประสบความสำเร็จทุกอย่างในเรื่องครอบครัวของพี่พุฒมาทั้งแบบสร้างบ้านให้พ่อแม่เสร็จแล้วแบบน้องก็กำลังจะมาแบบตัวเราเองแบบเตรียมใจยังไงบ้างอะ
ครับ ผมมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเลยครับคือมันเป็นสิ่งที่เรา ใฝ่ฝันมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมากๆทั้งเรื่องลูกแล้วก็เรื่องสร้างบ้านให้ป๊าม้า2 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ทุกอย่างมันเสร็จพอดีกัน กับลูกที่กำลังจะเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบโหมัน เรียกว่า happy มากๆที่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจครับ สวัสดีครับดีเจพุฒนะครับในเรื่องดงดอกไม้นะครับรับบทเป็นพงษ์ดนัยนะครับก็ฝากติดตามนะครับพงษ์ดนัยกับดอกไม้ของเขา 29 พฤศจิกายนนี้นะครับ on air ตอนแรกฝากติดตามด้วยครับ
สวัสดีค่ะ พิมพิมประภาค่ะ รับบทเป็นชิดสมัยในละครเรื่องดงดอกไม้นะคะ ชิดสมัยเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่หลงเข้าไปอยู่ในดงดอกไม้ของพี่พุทธไปติดตามนะคะ ว่าหลงเข้าไปได้ยังไงแล้วจะออกมาจากดงนี้ได้หรือเปล่า
สวัสดีครับผมนิวทิติภูมินะครับเรื่องนี้ดงดอกไม้นะครับรับบทเป็นบุญพเรศครับผมเรื่องนี้เล่นเป็นทนายนะครับ
สวัสดีค่ะเบนปุญญพรนะคะ รับบทเป็นถิ่นสมรนะคะ ยังไงก็ฝากดูละครเรื่องดงดอกไม้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มิวลักษณ์นารานะคะ รับบทเป็นบัวรินค่ะ เป็นดอกไม้ที่แซ่บที่สุดในบรรดาดงดอกไม้ของคุณพงษ์ดนัยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเรื่องดงดอกไม้ด้วยนะคะ เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน 31 ค่ะ อย่าลืมดูกันนะ